ปกติตอนไปแข่งที่กรุงเทพเนี่ยนะครับนะปัญหาแรกที่จะตามมาเลยคือ เรื่องของที่พักนะครับคิดดูครับมันมันอยู่แถวๆสยามจุฬาใช่ไหมมันเป็นมหาลัยที่จัดอยู่กลางเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะไปหาที่พักที่ไหนวะอาจารย์พี่ก็เลยมาบอกว่าอืมเราจะหาโรงแรมยังไงกันดีล่ะเนี่ยนะเพราะว่าถ้าไปอยู่แถวๆย่านนั้นเนี่ยโอ้โหที่พักมันแพงมากเลยนะนี่ต้องทำเรื่องของงบโรงเรียนอีกเนี่ยนะถ้าไปขอที่พักคืนละ สามสี่พันนี่ก็คงคงจะยากนะครับพี่ก็เลยบอกว่า <laughs> อาจารย์ไม่ต้องไปหาที่พักให้มันยุ่งยากครับผมรู้อยู่สถานที่แห่งหนึ่งฮะมันอยู่ค่อนข้างจะใจกลางกทมพอสมควรคืออาจจะไม่กลางมากแต่ราคาเนี่ยถูกแน่นอนผมรู้จักที่พักที่หนึ่งเว้ยอยู่แถวๆเอกมัยครับอาจารย์คืองี้ปกตินะครับค่ายคัดผู้แทนประเทศนะครับค่ายที่สี่นะฮะทุกคนจะต้องไปเข้าค่ายที่สสวทนะครับเป็นมันจะมีหอพักสสวทสำหรับให้ผู้แทนประเทศเขาไปเข้าเรียนนะครับด้วยความที่พี่เองก็เคยไปเข้าค่ายที่สสวทนะครับเลยเคยได้ซึมซับที่พักแถวนั้นนะครับพี่ก็เลยบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับอาจารย์ไม่ต้องไปหาที่พักไกลหรอกครับ เดี๋ยวเราไปพักสสวทกันพี่ก็เลยโทรไปครับโทรไปหาสสวทสสวทใช่ไหมครับผมกำลังจะสอบถามเอ่อหาที่พักนะครับไม่ทราบว่าติดต่อจากหน่วยงานไหนเหรอคะ เอาไงดีวะอ๋อติดต่อมาจากเอ่อโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยครับผมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยเอ่อไม่ทราบว่ามีงานอะไรที่สสวทหรือเปล่าคะจะมาพักที่นี่นึกออกไหมฮะเพราะว่าคืองี้สสวทที่พักมันถูกมากห้องหนึ่งมันพักได้สี่คนไปสี่คนที่ที่สสวทเนี่ยตกคืนละแปดร้อยเอาง่ายๆคือมันตกคนละประมาณสองร้อยบาทโคตรถูกแล้วอยู่แถวๆกรุงเทพใจกลางเมืองติด บี ที เอส นะครับอ๋อเออผมจะเข้าไปเอ่อมีการแข่งขันวิชาการนะครับจะเข้าไปห้องพักนิดนึงไม่ทราบว่ามีห้องพักว่างหรือเปล่าครับเขาบอกว่าเออเขาต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่ามันมีอยู่ไม่กี่ห้องที่ว่างนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่สสวทกำลังจัดค่ายคัดผู้แทนประเทศของวิชาฟิสิกส์อยู่มีวิชาฟิสิกส์กับวิชาเลขเนี่ยกำลังกำลังจัดอยู่นะครับจะมีว่างอยู่แค่ไม่กี่ห้องเออว่างอยู่ไม่กี่ห้องผมผมเอาเลยครับผมเอาเลยเอาเอาห้องนั้นแหละที่มันว่างนะครับสุดท้ายก็คือพี่ก็ได้เข้าไปพักที่สสวทครับมันมันก็คือหอพักเดียวกันกับผู้แทนประเทศเลยเว้ยตอนพี่ขนกระเป๋าเข้าห้องพักก็คือแบบสวนทางกับไอ้พวกผู้แทน aimmo ผู้แทนฟิสิกส์ ไอ พี เอช โอ อะไรครับนะเอาง่ายห้องข้างๆกูเป็นห้องผู้แทนประเทศมันกำลังอ่านไปเตรียมไปแข่งอยู่ส่วนพวกกูเดินเข้าไปครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมกูเอากระเป๋าไปวางเลยนะครับห้องข้างๆเขาจะติดต่อผู้แทนประเทศก็ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้ส่วนกูกูมาแข่งตอบปัญหาแพทย์กูแค่มาใช้ห้องห้องที่นี่เฉยๆเนื่องจากว่ามันอยู่ติด บี ที เอส เว้ยวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็ตื่นเช้ามานะครับแล้วก็อ่าขึ้น บี ที เอส ลงไปนะครับพี่ก็ไปถึงจุฬาเรียบร้อยนะครับไปลงทะเบียนตอนเช้าครับ น้องคิดว่าตอนตอนเราไปลงทะเบียนเราจะเจอใครครับ <laughs> มหาเทพเจ้าครับในวงการโอลิมปิกนะครับมาสถิตอยู่ร่วมกันนะครับไอ้พวกเด็กค่ายผู้แทนประเทศที่เป็นเพื่อนพี่อะแล้วมันอยู่ในกทมอยู่แล้วนะครับมันก็มันก็สงสัยว่าทำไมแบบมึงพักแถวๆอินเตอร์คอนติเนนทัลโรงแรมแถวนี้มันแพงมากเลยนะเพื่อนอ๋อเปล่ากูพักสสวท มึงพักกันกี่คนสี่คนหารกันเท่าไหร่คืนละสองร้อยบาทกลางกทมติด บี ที เอส น้องจำคนมหาเทพคนนี้ได้ไหมฮะ The Ick ครับผมน้องจำได้ป่ะไอคลิปธรรมศาสตร์อะที่ไลฟ์ครั้งก่อนใครยังไม่ดูไปดูนะไออิกมันคือ top สิบของโอลิมปิกในปีนั้นแหละคือเป็นสำรองผู้แทนประเทศอันดับต้นๆนะครับเป็นตัวเต็งง่ายๆอย่างเช่นถ้าน้องดูคลิปธรรมศาสตร์มาแล้วน้องก็จะรู้ว่าไออิกก็คือเป็นที่หนึ่งงานธรรมศาสตร์นะครับวันแรกไม่มีอะไรครับพี่ที่จัดงานเขาก็มาบอกว่าเอาแล้วนะก็แยกกันไปแข่งนะครับเขาจะให้ขึ้นไปบนลิฟต์นะครับชั้นที่สูงที่สุดเว้ยคือพี่มึงรู้ไหมว่าคณะแพทย์จุฬามันมันสวยงามมากนะครับน้องครับกระจกนี่เปิดอ้า น้องเห็นวิวกรุงเทพที่สวยงามมากพี่มีความคิดว่าโอ้โหคณะแพทย์จุฬามันมันช่างสวยงามช่างมีบรรยากาศที่น่าดื่มด่ำเหลือเกินนึกออกไหมฮะแล้วเขาก็ส่งเราแยกไปในห้องสอบนะครับวันแรกเขาก็จะให้น้องทำข้อสอบ MCQ นะครับเป็นข้อสอบข้อกาละเอาไว้ง่ายนะครับน้องสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาให้น้องเอาข้อสอบติดมือกลับบ้านมาด้วยนะครับอันนี้นะครับก็คือเป็นเป็นหนังสือข้อสอบจริงนะครับของปีพี่นะครับ โจทย์จริงๆของจริงนะครับสอบประมาณสองชั่วโมงครับสอบเสร็จก็ออกมานะครับไม่มีใครรู้คะแนนครับคณะแพทย์จุฬาก็เลยบอกว่าเอาละเดี๋ยวให้คุณกลับกลับไปก่อนเลยคุณจะไปเที่ยวกรุงเทพหรือคุณจะไปไหนคุณก็ไปของคุณนะเชิญตามสบายเลยนะเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะประกาศคะแนนรอบคัดก็คือรอบเนี่ยนะครับภายในตอนเย็นของวันนี้นะครับขอให้ทุกคนรับโทรศัพท์จากเราด้วยนะครับก็ตามนั้นฮะน้องน้องคิดดูฮะเด็กเด็กต่างจังหวัดไปเที่ยวกรุงเทพตอนเช้าๆเช้าสอบแล้วตอนบ่ายฟรีอย่างนี้จะไปทำอะไรฮะก็ไปเที่ยวสิครับรออะไรครับไปไปเดินสยามนะครับนะไปเดินเทอร์มินอลอโศกนะครับโอ้โหมันมีเวลาอยู่ครึ่งวันครับกูก็เที่ยวเที่ยวยับเลยนะครับเที่ยวยับเที่ยวยับเที่ยวยับหลายคนจะเอาเวลาแบบว่าไปอ่านไม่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 เราเราเข้ากรุงเทพมาเราต้องเที่ยวนะครับสักพักฮะโทรศัพท์พี่ก็ดังนะครับเออน้องธนรัตน์ใช่ไหมครับพี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะเออทีมน้องผ่านเข้าสู่รอบหลังนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันตอนเช้านะครับน้องวันนี้ก็พักผ่อนเรียบร้อยสบายๆแล้วก็เอ่ออย่าลืมนะครับเตรียมตัวมาให้ดีเพราะว่าข้อสอบพรุ่งนี้เขาอาจจะยากนิดนึงนะครับผมโอ้โหมีขู่มีขู่นะมีขู่นะก็วางสายนะครับทีมพี่คือไบร์ทใช่ไหมเฮ้ยไบร์ทเฮียผ่านแล้วจากบรรยากาศที่เอ่อไปเที่ยวกรุงเทพตอนบ่ายซัดซดราเมงชิวๆนะครับก็คือเริ่มแบบน้องเข้าใจป่ะไม่ว่าน้องจะชิลแค่ไหนนะครับถึงเวลามึงก็ต้องอ่านนะครับยิ่งรู้ว่าตัวเองผ่านเข้ารอบยิ่งยิ่งอยากอ่านพี่แบบเฮ้ยไม่ได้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 กูต้องกลับไปที่หอพักสสวทกูแล้วนะครับจุ่มอ่านทันทีครับอ่าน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 ส่วนไอ้ไบร์ทเหรอครับไอ้ไอ้ไบร์ทลุมไอ้ไอ้เพื่อนทีมพี่ครับไม่ไม่ไบร์ทไม่ได้กลับไปสสวทกับพี่ฮะแต่ว่าไบร์ทเนี่ยนะครับเหมือนกับเเขานัดแม่ที่กรุงเทพไว้นะครับก็เลยไปเที่ยวกับแม่ต่อปรากฏว่าเอาง่ายๆสรุปมีกูกลับไปอ่านคนเดียวอ่านจนเย็นนะครับอ่านจนแบบตึงตึงตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยนะครับนะพอตกเย็นมานะครับไอ้ไบร์ทมันก็กลับมาจากการไปเที่ยวใช่ไหมโอ้เฮ้ยเฮียเอ็มมึงอ่านแล้วนะวะเอ้ามึงมึงมึงจะไม่อ่านได้ยังไงพรุ่งนี้มึงจะแข่งอยู่แล้วมึงรู้คู่แข่งของเราพรุ่งนี้มันกลับมามันเห็นพี่อ่านมันก็เริ่มอยากจะอ่านด้วยครับไอ้ไบร์ทก็กลับมาอ่านเหมือนกันครับตอนนั้นสี่ทุ่มพี่เริ่มพี่เริ่มแบบอ้าวกูพอใจครับที่กูอ่านแล้วกูจะไปนอนแล้วไอ้ไบร์ทเพิ่งรู้สึกตัวว่ามันควรอ่านไอ้แบบว่าเฮีย กูขออ่านมากกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมวะไอ้สัตว์แล้วแล้วที่ผ่านมาทำไมมึงไม่อ่านพี่พูดประโยคนึงกับไบร์ทให้พี่บอกว่าไบร์ทไอ้เฮียมันต้องอ่านเดี๋ยวไปถึงเวลามันก็ทำได้เองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปนอนแล้วนะไอ้ไบร์ทไอ้ไบร์ทยังรู้สึกแบบอยากจะอ่านต่อหน่อยมันก็หยิบชีตหยิบหนังสือมันมาอ่านพี่ก็อ่ะงั้นกูไปนอนนะไบร์ทหลับฝันดีหลับฝันดีครับน่าเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับก็ตอนเราแข่งตอนมาอู้แปดโมงเช้าบางพี่เพิ่งตื่นหกโมงอะไรเงี้ยนะครับมาตื่นมาอาบน้ำนะฮะน้องเข้าใจปะเวลาเวลามึงอาบน้ำที่สสวทนะครับมึงคือเอาง่ายๆมึงใส่ผ้าเช็ดตัวตัวเดียวอะนะครับใครอยู่เด็กใครเป็นเด็กหอก็จะเข้าใจดีนะครับว่ามันอาบน้ำเป็นห้องน้ำรวมอย่างนั้นแหละนะครับเดินสวนผู้แทนประเทศคณิตโอลิมปิกครับเดินสวนประเทศผู้แทนประเทศฟิสิกส์โอลิมปิกครับไอ้พวกนั้นแม่งกำลังแปรงฟัน มึงมึงแปรงฟันอยู่แล้วมึงก็คุยสมการจรวดอะเฮ้ยมึงคิดว่าจากระยะนี้มึงคิดว่าทฤษฎีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าใส่สมการนี้เข้าไปมึงคิดว่าจรวดมันจะไปได้ไกลขึ้นไหมวะคือคือมึงแปรงฟันอยู่มึงอ่ะพี่ก็นั่นแหละฮะอันนั้นคือ <laughs> อันนั้นคือสปิริตของผู้แทนประเทศปล่อยเขาไปครับกูจะไปแข่งตอบปัญหาแพทย์จุฬานะรอบรอบหลังนะครับมันจะเป็นฮอแบบนี้ฮะมันเป็นฮอที่แบบรับคนได้เยอะนึกออกไหมครับการแข่งจะมีอยู่สองแบบพอไปถึงงานแล้วเว้ยเขาก็จะให้ไอ้เครื่องเครื่องหนึ่งมานะครับเขาเรียกว่าเครื่อง clicker ป่าวะจำไม่ได้แล้วนะครับทุกคนเนี่ยจะได้รับอันนี้ไว้ในมือเอ่อตัว clicker เนี่ยก็คือมันจะมีโจทย์บางข้อที่มันจะขึ้นบนจอใหญ่ด้านหน้าเว้ยถ้ามันตอบ A B C D อะไรเงี้ยให้เรากด A กด B กด C กด D อะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นเป็น mini quiz เป็นมินิเกมครับแต่ clicker ไม่ใช่คะแนนหลักนะฮะคะแนนหลักคือมันจะมีโต๊ะอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ด แปด โต๊ะนะครับอยู่ด้านหน้า คนที่ผ่านเข้ารอบจะต้องลงมาลงมาข้างล่างนี่ครับมันก็จะมีปุ่มปุ่มปุ่มนี่ครับเอาให้กดแบบแป๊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 บถามว่าทำไมต้องกดคืองี้เว้ยเขาไม่ได้หยิบโจทย์มาให้แก แต่เขาจะให้แกเลือกโจทย์ มันมีหัวข้อ anatomy นะครับ anatomy embryo genetics biochem ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าคุณถนัดอะไรครับ แต่คุณจะเลือกได้หรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงครับ เพราะว่าเขาจะให้แข่งไว้ว่าใครแม่งกดปุ่มเนี่ยได้เร็วกว่า คนที่มันกดปุ่มได้เร็วที่สุดนะครับ คนแรกนะฮะ จะได้เป็นคนเลือกหัวข้อครับ พี่อะได้แข่งเป็นทีมหลังๆนะครับ พี่ก็จะเห็นว่าไอ้ทีมแรกมัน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 กดยังไงวะ เอาง่ายๆคือทุกทีมแม่งกดเร็วมาก มันจะมันจะมีเสียงหวอไว้ เสียงหวอดังปุ๊บให้มึงให้ให้เริ่มแข่งได้หวอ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 เดี๋ยวไม่ไม่ไม่กล้าทุบแรงนะครับ แต่ว่าเออเขาเริ่มแบบว่าเชี่ยแม่งข้อสอบวัดดวงชัดๆไอ้เหี้ยรอบนี้แม่งวัดดวงชัดๆเลยว่ะแม่งใครกดก่อนคนนั้นได้เปรียบนะครับ คนที่กดได้ก่อนจะได้ตอบก่อนเลยนะ แล้วถ้ามึงตอบได้มึงก็เอาคะแนนไปเลย แต่ถ้ามึงตอบไม่ได้ คนที่เหลือค่อยตอบทีหลัง คราวนี้เพื่อนที่หลายคนครับมันเก่งแบบระดับพระเจ้าครับ แต่แม่งกดไม่ทัน ตกรอบไอ้สัส <laughs> ตกรอบ ตกรอบไอ้เหี้ยคือไม่ไม่มีโอกาสแม้แต่กระทั่งจะได้ตอบอะส่วนส่วนตัวของพี่นะ พี่ก็ยอมรับว่ากูกดทัน มันให้กดอยู่ประมาณสองสามรอบมั้งครับนะ รอบแรกทีมอื่นได้ ทีมอื่นก็เลือกข้อของมันแล้วมันก็ตอบถูกไป พี่ก็ไม่ได้คะแนนนะครับ กดตุ่มรอบสองครับ ไอ้ทีมอื่นมันก็ได้อีกครับ มันก็ตอบของมัน คราวนี้ครับเขาจะบอกว่าเอาละค่ะนี่คือรอบสุดท้ายนะคะ เอาง่ายๆคือตอนนั้นอะพี่ยังไม่มีคะแนนสักแต้มเลยครับ รอบเนี้ยกูต้องกดได้เท่านั้น รอบที่สามฮะปุ๊บปริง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  กูได้ กูได้เขาก็ทีมงานก็จับไมค์มาถามพี่เลย อ้าวอ้าวน้องน้องอ้าวน้องอยากจะเอ่อเอาเรื่องอะไรคะพี่ด้วยความที่พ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 ี่อ่าน anatomy มาพี่ก็ห้าวนะครับ ในงานนะให้คิดภาพตามนะ anatomy เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะหยิบมาเลย เอาเว้ยอ๋อผมขอเอาเรื่อง anatomy ครับ ทั้งงานแบบอู้ ไอ้ที่นี่มันเอา anatomy พี่กับไบค์กับเอาเอาละไบค์เชื่อกูกูอ่านมา anatomy นะครับมาสิจะกระดูกท่อนไหน กล้ามเนื้อท่อนไหนกูท่องมาทั้งร่างกายอะโจทย์นะครับเขาก็ขึ้นจอมาครับมันเป็นกระดูก humerus นะครับเป็นกระดูกแขนขึ้นมาเป็นกระดูกเฉยๆนะพี่บอกอ๋อให้ให้ตอบชื่อกระดูกนี่เหรองั้นผมตอบเลยนะครับเขาไม่ถามชื่อกระดูกเว้ยแม่งถามว่าเห็นร่องนี้ไหมอ่ะเห็นครับเห็นเห็นเห็นเส้นประสาทอะไรผ่านร่องนี้เย็ดเคแตกกูแตกน้องเข้าใจป่าวว่ามันไม่ได้แตกแค่คะแนนมันแตกหน้ากูแตกด้วยเพราะว่าคนในฮอลมันก็อูหมดแล้วไงมันก็อูเนี่ยท่องกล้ามเนื้อไปครบกระดูกไปก็ครบแต่กูไม่ท่องประสาทเส้นประสาทที่มันผ่านร่องนี้โอ้โหแตกพี่ก็ไม่ได้คะแนนในรอบนี้เลยแต่ไอ้สองทีมก่อนนั้นนี่มันมันมีแล้วไงตามหลักคณิตศาสตร์แล้วคือไอ้สองคนเนี้ยแม่งจะเข้ารอบชิงไอ้สองทีมที่เหลือเนี่ยมันจะเข้ารอบชิงส่วนกูไม่เข้านะครับ ไบร์ทเพื่อนเราขอโทษนะที่กูห้าวไปหยิบ anatomy มาแต่ว่ากูคงกูคงไม่ผ่านแล้วล่ะนะครับไอ้ไบร์ทก็ไบร์ทก็เศร้าๆพี่ก็เศร้าๆนะครับนะเราส่งไลน์ไปหาอาจารย์แล้วครับแล้วก็โทรคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์ครับเดี๋ยวเอารถตู้มาเลยเดี๋ยวกลับกลับโคราชตอนนี้เลยนะครับอาจารย์ก็บอกอ้าวตกรอบแล้วเหรอ อาจารย์อาจารย์ savage มาก พี่ก็บอกลาเพื่อนบอกลาทุกคนนะกูกลับแล้วนะบ๊ายบายเดิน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 ไปถึงล็อบบี้นะครับไปตรงที่เขาจะแจกเกียรติบัตรนะครับ สักพักหนึ่งนี่ฮะ The Clicker The Clicker ครับทุกทุกท่านฮะน้องจำคะแนนรองได้ไหมฮะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ก็ทำไปเรื่อยๆคือระหว่างทำพี่ก็พี่ก็กดไปหลายข้อนะก่อนระหว่างระหว่างสอบช่วง สิบ ยี่สิบนาทีที่แล้วอ่ะพี่ก็กด clicker โจทย์ที่มันโผล่บนกระดานพี่ก็ทำไปทำไปเรื่อยๆนะครับนะก็ทำไปก็ถูกบ้างผิดบ้างอ่ะปรากฏว่าพี่เขาวิ่งมาบอกว่าน้องครับ น้องอย่าเพิ่งกลับคะแนน clicker ของน้องต้องถูกเอามาคิดด้วยนะครับเพราะว่า clicker ของน้องเนี่ยน้องทำไปเนี่ยคะแนน clicker เอามาคิดแล้วน้องอย่าเพิ่งกลับนะ น้องกลับไปแข่งรอบชิง พี่กับไบร์ทบอกว่าอะไรนะ <laughs> อะไรนะเราได้กลับไปเพราะว่าไอ้เครื่องนี้เหรอรีบโทรบอกโทรหาอาจารย์ครับจารย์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 ครับจารย์อยู่ไหนครับจารย์อยู่ไหนจารย์นั่งรถตู้จากของโรงเรียนมาครับเกือบถึงจุฬาแล้วจารย์หาที่จอดก่อนนะครับโอ้ทำไมเหรอจะจะบอกลาเพื่อนไม่ครับจารย์ผมจะกลับไปแข่งรอบชิงครับจารย์หาที่จอดก่อนเลยนะครับเรื่องมันยาวครับจารย์แต่ผมขอกลับไปเข้าไปแข่งก่อน มันมันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าคนตายแล้วอะคนตายแต่ฟื้นอะ I'm back แล้วแล้วที่ Savage คืออะไรรู้ป่ะน้องจำไอ้สองทีมที่มันจะผ่านเข้ารอบชิงไปได้ไหมครับคือถ้าคะแนน clicker เรานำเขาอะแปลว่าไอ้สองทีมเนี้ยจะต้องมีทีมหนึ่งเว้ย ที่มันต้องตกรอบไปแทน ซึ่งทีมนั้นนะครับก็คือเป็นทีมเป็นเพื่อนในค่ายพี่อีกหนึ่งคนนะครับ น้องเอ๋ยกับน้องลี่นะครับน้องเอ๋ยกับลี่เป็นเป็นรุ่นรุ่นน้องในค่ายอยู่เตรียมอุดมนะครับคือคิดภาพเว้ยกูเพิ่งบอกลาน้องเอ๋ยกับน้องลี่ไปว่าสู้ๆในรอบชิงนะเออบ๊ายบายนะเราตกรอบแล้วนะครับห้าห้านาทีต่อมากูเดินกลับเข้ามาแล้วบอกว่า กูผ่านเข้ารอบแล้วนะเราต่างก็รู้ดีว่าถ้าพี่กลับเข้ามาในรอบนี้เขา ต้องออกไปแทน เขาก็กลับ จนถึงตอนนี้ก็ก็ยังรู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้ครับเราก็กลับมาแข่งครับ ทีนี้นะครับก่อนแข่งเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาพักนะครับไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยนะครับนะพี่ก็ได้ไปรู้จักกับทีมทีมหนึ่งฮะทีมนี้มาจากลำปางครับพี่ก็ไปนั่งคุยกับเขานะครับทีมลำปางเนี่ยนะครับพี่เห็นเขานั่งนั่งอ่าน iPhone นั่งอ่านแบบอ่านยิบเลยนะพี่ก็เลยแวะเข้าไปถามว่าเฮ้ยอ่านอะไรอ่ะ อืมเราก็อยากจะอ่านข่าวการแพทย์ช่วงนี้เอาไว้หน่อยอ่ะอย่างตอนนี้รางวัลโนเบลมันก็ดูสวยดีนะอะไรเงี้ยนะครับพี่ก็อ๋อเออเออเออก็ดีนะ พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็โอ้เออเออเขาคงเขาก็มีความเขาก็มีความตั้งใจของเขาอะนะครับนะ ทีนี้ครับพอถึงรอบชิงนะครับเราก็เข้าไปครับในรอบชิงตรงนี้นั้นเนี่ยนะฮะไอ้ปุ่มที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยไม่ต้องกดนะครับเขาก็จะแจกข้อสอบแยกให้เลยเขาเรียกว่าข้อสอบ super unseen มันต้องใช้กึ๋นความคิดความวิเคราะห์ยิ่งแบบนี้เรายิ่งชอบครับถ้าต้องวิเคราะห์สดๆอย่างเงี้ยเรายิ่งชอบกระดาษข้อรอบชิงมาวางปึ๊บนะครับพี่กับไบร์ทมองหน้ากันสหายเราจะชนะไปด้วยกันเปิดมาโจทย์ข้อแรกกระดาษเขียนครับปึ๊บ เหี้ยอะไรวะเนี่ย โจทย์มันถามว่าจงบอกชื่อนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพสี่ปีย้อนหลังมาบอกชื่อยังไม่พอจงบอกว่างานวิจัยของเขาทำอะไรบ้างอย่างไรขอแบบพอสังเขป ภาพภาพในสมองกูตอนนั้นคือคือสมองกูไม่ได้มีไม่ได้โหลดภาพความรู้เลยกูโหลดภาพแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วกูนั่งคุยกับเด็กลำปางอีกทีมนึงซึ่งทีมนั้นบอกว่ากำลังอ่านเรื่องโนเบลวิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่ พี่มองไปโต๊ะเขาเลยครับเขาแบบนั่งแบบปรุบกุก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 ไบร์ท มึงรู้ไหม ไบร์ทบอกไม่รู้มึงจะมาถามกูกูไม่รู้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 คล้ายๆท่านท่านท่านรองนายกหรือเปล่าไม่รู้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 พี่ก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันงั้นไบร์ท ส่งกระดาษเปล่านะ กูส่งกระดาษเปล่าจริงนะเว้ยไอ้แผ่นเนี้ยกูไม่ไหวจริงเว้ยพี่ก็ส่งกระดาษเปล่าใจเจ็บร้าวไปถึงทรวงแต่ว่าความหวังยังมีครับเขาบอกว่ามันจะมีอีกสองแผ่นข้อต่อมาถามว่าพิษงูทำร้ายยังไงข้อต่อมาถามเม็ดเลือดขาวอะไรเงี้ยครับซึ่งสองข้อหลังอ่ะพี่ทำได้แสดงว่าโจทย์มีอยู่สามข้อเราส่งกระดาษเปล่าหนึ่งข้อมันก็ถึงเวลาประกาศผลงานนะครับประกาศรางวัลพี่จำไม่ได้แล้วว่าใครได้ที่ได้ที่สามนะครับนะพี่กับไบร์ทก็บอกว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเพื่อนกูกับมึงเกือบกลับบ้านมาแล้วจะได้ที่เท่าไหร่ก็เอาครับพอถึงที่สองครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆจากทีมโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยด้วยนะคะน้องได้รางวัลที่สองอ่ะพี่ก็บอกอ๋อ พี่แบบเชี่ยข้อพิษงูกับข้อเม็ดเลือดขาวช่วยชีวิตกูชัดๆถ้าพี่ส่งกระดาษเปล่าแล้วพี่ได้ที่สองนะครับแสดงว่ากูมั่นใจแล้วว่าทีมอื่นที่เหลือเนี่ยมันส่งกระดาษเปล่าล้วนเหมือนกันเว้ย นั่นแปลว่านั่นแปลว่าใครก็ตามที่ทำข้อโนเบลข้อนั้นได้มึงเอาที่หนึ่งไปเลย ที่หนึ่งก็ไม่ไม่ไม่พ้นครับทีมจากลำปางผู้ที่ผมนั่งคุยกับเขาตอนพักคนนี้แหละครับที่ได้แชมป์ไม่รู้ว่าทีมเขามีมีเซนส์หรือมีอะไรอยากจะอยากจะไปอ่านโนเบลนะครับแต่เขาอ่านมาตรงแล้วมันทำได้ยินดีด้วยครับ ได้เงินกี่บาทครับงานนี้อ๋อเกือบลืมครับหมื่นหนึ่งอ่าที่สองงานนี้ได้หมื่นหนึ่งครับจุฬาอัดฉีดนะครับน้องครับหมื่นหนึ่ง แล้วก็หารสองเนี่ยก็ได้คนละ ห้าพัน นะครับ Apple Pencil แท่งนี้คือซื้อมาตั้งแต่อยู่ม หก ซื้อมาด้วยเงินของงานตอบปัญหาแพทย์จุฬาใช้มาตั้งแต่ม หก ยันเรียนแพทย์ปีสามปัจจุบันปากกาแท่งนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับนี่อันนี้เงินจากตอบปัญหาแพทย์จุฬาหลังจากกลับบ้านมานะครับไอ้ข้อสอบชุดนี้ ถึงแม้ว่างานผมจะเป็นที่สองนะครับแต่ว่าตอนผมกลับบ้านมาทีมงานก็ประกาศผลนะครับว่าไอ้ข้อสอบรอบคัดเนี่ยรอบแรกนะครับคะแนนเดี่ยวของพี่เป็นคะแนนสูงสุดประเทศนะครับของของข้อสอบชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเล่มนี้ที่พี่ทำนะครับมันก็เป็นเล่มประวัติศาสตร์เล่มหนึ่งถึงแม้ว่ารอบชิงจะได้ที่สองนะครับ